มาเทียบความหล่อกันนะครับ
นะครับผม เมื่อกี้เพราะมากๆเลย
อ๋อรู้อยู่พี่รู้อยู่เอ้ยล้อเล่นพูดเล่น
นะครับตรงนี้น้อง frame เอาอะไร Pramoon ครับ
วันนี้นะครับถ้า ผมเอาเสื้อมา Pramoon ครับเป็นเสื้อเชิ้ตครับถ้าใครได้ดูตอนประกวด เอ เอฟ เจ็ด สมัยผมไม่สมัย เอ เอฟ เจ็ด ผมมาประกวดแล้วสมัยยังไม่โกนหนวดครับมีหนวดเต็มเลยก็จะจำได้ว่าเป็นเสื้อตัวนั้นนั่นแหละ
เราจะพูดไทยไม่ค่อยชัดนะครับถ้าเราว่าอีสานกันเนี่ยมันจะ
อ่า ผมบอกว่าได้ครับ
ไอ้เขาบอกว่าอะไรขึ้นกันครับ เอาอย่างว่าเอาอย่างว่ามุ่น
ไอ้ไอ้เด้ของไอ้
ของไอ้ครับของข้อผ่าพันข้อมากกว่า
ผมมันข้อโอ้ใครอยากได้ครับใครอยากได้
มันคือหน่อยแท้
โอ้อยากได้หลายคนเลย ครับผม
โอเค
สวัสดีด้านบนด้วยนะครับ
นะฮะ
เรา เอ เอฟ แปด นะครับ
อย่าลืมติดตามนะฝากด้วยนะครับผมเร็วๆนี้ก็จะมีคอนเสิร์ตนะครับ เอ เอฟ All Season นะฮะในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้นั่นเองนะครับผมไม่กี่วันเองตอนนี้ก็ สิบแปด แล้วเหลือประมาณ หก วันเท่านั้นเองนะครั่บผมก็
ใช
อย่าลืมไปดูกันเยอะๆนะครับ
รวมรุ่นมาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งถึงซีซั่นแปดเลย
ใช่ครับแล้วจะมีเกมให้เราเล่นด้วยแฟนคลับด้วยนะครับแฟนๆด้วยที่ไปในวันนั้นนะฮะ ครับผม
อะไรนะครับเมื่อกี้ได้ยินขึ้นมารออ่ะโอ้โห อันโอ้โหอันนี้อันนี้ใครครับพี่ใคร
ใช่ไหม
อ้าวไม่ใช่ frame อ่ะ
frame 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 frame
เออ
โอ้โห
ฮะเอาพี่วันนี้มีคาชามาด้วยนะอ๋อคาชา
ป้ายป้ายไม่ใช่คนป้ายป้ายเขาไปถ่าย
เอาไป
เอ็ม วีอยู่เนี่ยอ่า
อ๋อ นะครับผมเพลงเพลงเขาชื่ออะไรเพลงเขาชื่ออะไร
อิจฉานะไปเที่ยวหัวหิน
อืมเพลงเขาชื่ออะไรพี่
เออ เพลงเธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็นครับ
อืม
โอเคนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราของใครก่อนดี
เริ่มเลยไหม เอาใครก่อนดีครับเอ้ยเอาของเอาของใครก่อนดี
เอาน้องเอาพี่เสียสละให้น้อง
โอเคครับผม เสื้อตัวนี้นะครับผมใส่มาออดิชั่น เอ เอฟ เจ็ด นะครับ อ่าให้ให้เราเริ่มกันเองเลยใช่ไหมครับ
ได้ครับ เอาเลยครับผม
อันนี้จะเริ่มต้นที่ ยี่สิบเอ็ด บาทนะครับ อ่า
พี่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  Pramoon ยี่สิบเอ็ดบาทเอา
<laughs> ใจเย็น ครับ
พี่เอาเองยี่สิบเอ็ดบาท
ก็งวดที่แล้วก็ออก สองหนึ่ง นะครับผมก็เลยผมก็เลยเอา
ไม่
ยี่สิบเอ็ด
อ่าโดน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 กินอันนี้อันนี้ ไม่ใช่รอเล่นนะครับอ่ะครับเริ่มเลยครับ อ่ะ frame อ้อนหน่อยเริ่ม
นะครับ ยี่สิบเอ็ด บาทครับครั้งที่หนึ่ง ยี่สิบสาม บาทนะครับโอ้โห
ซาวสามนั่นเอง
สาวสามสาวแปลว่ายี่สิบนะภาษาอีสาน
นะ
สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดครับผม
หนึ่งร้อยยี่สิบ
อืม
มีใครมากกว่านี้ไหมครับ
ฝั่งนั้นล่ะครับ
อ่าครับ ฝั่งนี้ครับ เท่าไหร่นะครับ
ห้าพันครับผมโอ้โห
ห้าพันบาท
ขอบคุณนะครับ
ฝั่งนี้ว่าไงครับฝั่งนี้ว่าไงฮะ
ฝั่งใต้เตาหรือว่าไงเอาใช่ไม่เกี่ยว
หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบเอ็ดบาท
หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบเอ็ดโอ้โห
โอ้โหนะครับผม
โอ้โห
มีอีกไหมครับมีอีกไหมครับ มีไหมครับ
หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาท
เสื้อนี่นะครับตั้งแต่เอ
อืม
เอฟ เจ็ด เลยใช่ไหมครับ
ใช่ซีดหมดแล้วนะครับ
นะครับผมขึ้นลาวแล้วเป็น
ไม่ใช่โอ้ยพี่ เบ้าบาปหลาย ครั้งที่หนึ่งครับผม
มีไหมครับ อ่ายกมือครับ
อ๋อ หนึ่งหมื่นห้าพัน
หนึ่งหมื่นห้าพันยี่สิบเอ็ดบาทนะครับผม
ยี่สิบเอ็ดบาทหนึ่งหมื่นห้าพันยี่สิบเอ็ดบาทโอ้
นะฮะ
หนึ่งหมื่นห้าพันยี่สิบเอ็ดบาทนะครับ
มีมาถุงนะครับ
สองหมื่นยี่สิบเอ็ดครับผม
สองหมื่นยี่สิบเอ็ดนะโอ้โห
ด้านบนครับว่าไงครับไม่เกี่ยว อยู่ไกล
อ่า อันนี้อ๋อ
อ๋อยกยกมือนะครับยกมือต้องบอกบอกราคานะครับ
ยกมืออ๋อ อะไรนะฮะ เอา bye bye
เอาบ๊ายบาย
โอ้เมื่อกี้
อ๋อ เอาพี่มาละ
นะครับ
มา
สองหมื่นสองพันยี่สิบเอ็ดครับ
สองหมื่นสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับโอ้โห
โอ้เสื้อเสื้อ
สุดยอดเลย
นะฮะ
เสื้อเรามีค่า
อันนี้เป็นนะครับผมสองหมื่นสองพันยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมเอานับกันเลยดีกว่า
ครับผม
ครั้งที่
มาแล้วครับมา
เอา
พี่เขายกมือ
สองหมื่นสี่พันยี่สิบเอ็ด
สองหมื่นสี่พันยี่สิบเอ็ดนะครับโอ้โห
อ้าวยกอีกแล้วครับโอ้โหไม่ยอมเลย สองหมื่นห้าพันยี่สิบเอ็ด
สองหมื่นห้าพันยี่สิบเอ็ด
สองหมื่นหกพันยี่สิบเอ็ด
สองหมื่นเจ็ดพันอ่าใช่ยัง
อ่า
สองหมื่นแปดพันยี่สิบเอ็ดนะครับ
สองหมื่นแปดพันยี่สิบเอ็ดนะครับ สามหมื่นกับยี่สิบเอ็ดบาทนั่นเองนะครับผม
สามหมื่นยี่สิบเอ็ดบาทโอ้โห
โอ้โห อะไรครับ สามหมื่นหนึ่งพันยี่สิบเอ็ด
สามหมื่นหนึ่งพันยี่สิบเอ็ดนะครับ
ปาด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 
ปฏิโท
โทษ
หลายบาทแล้วเนาะ พี่อย่าพูดดิเดี๋ยวเขารู้บ้านเกิดเรา
เขารู้กัน
สามเท่าไหร่นะครับ
สามหมื่น
สามหมื่น หนึ่งพันยี่สิบเอ็ด
หนึ่งพัน ยี่สิบเอ็ดบาทนั่นเองครับ
ครับครั้งที่
หนึ่ง
หนึ่ง
อ่ะเอาโหเท่าไหร่ครับ
อ๋อ
สามหมื่นสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับ
สามหมื่นสองพันยี่สิบเอ็ด
นับเลยไหม
อ่านับเลยนะครับสามหมื่นสองพันยี่สิบเอ็ดครั้ง สามหมื่น
หนึ่ง
หนึ่งพัน
สามหมื่นโอ้ย
สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ
บักลาใจเย็นบักลา
เลขเยอะ ครั้งที่หนึ่ง
โอเคครั้งที่สอง
เฮ้ยนับเร็วพี่
เอ้ย อะไรนะ
เผื่อมีขึ้นมาอีก
อะไรนะ
เอาเมื่อกี้ครับ
เป็นพี่พี่ปล่อยตั้งแต่สองพันแล้ว
อ่ะว่าไงนะครับ
อะไรนะ อะไรนะ
อ๋อ
อ่า
ครั้งที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเท่าไหร่นะคะอะไรพี่ลืม
สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดครับ
มีไหมครับผม
มีอีกไหมครับ อ่า
มีไหมครับ
สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด
ครั้งที่
ครั้งที่หนึ่ง
เอาหนึ่งแล้ว
เอาเอาใหม่เอาใหม่
เอาเอาใหม่
เอาใหม่พี่
โอเค
ยืดเวลา
สามหมื่น
หนึ่งพันเฮ้ยสองพัน
สอง
หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดครั้งที่สอง
เอาแล้วครับ
เห็นใครยกมือนะครับผมเรียกเลยนะครับ
อย่ายกนะครับ
อย่ายกนะ
สามหมื่น
สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดครั้งที่สองจุดสองห้า
สองพัน ครั้งที่ เออ มันมีด้วย
อ่ะเอาเลยแล้วกัน สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดครั้งที่
สามเอ
สาม เอ
ครับผม
ได้ผู้โชคดีไปแล้วนะครับ
ฮะแล้วเราต้องต้องใช่ไหมครับ
แล้วเราก็ต้องเชิญ